สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ แจ้งเตือนประชาชนทุกคน อย่าหลงเชื่อ เผยวิธีโกงเงินเราชนะ ระวังไว้เลย พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับเพจเราชนะได้โพสต์ข้อความ พิมพ์ ยินดีด้วยเด้อ และกดแชร์ ขึ้นสีส้มรับเงินเราชนะ เพิ่มไปเลย เป็นกลโกงเราชนะกันนะครับ อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เพจเราชนะได้โพสต์ข้อความ พิมพ์ ยินดีด้วยเด้อ และกดแชร์ ขึ้นสีส้มรับเงินเราชนะเพิ่มไปเลย เป็นมุกที่ดูไม่น่าเชื่อ แต่หลายๆคนกลับหลงเชื่อ ระวังจะโดนหลอกเอากันนะครับ แล้วหลังจากพิมพ์ พวกโจร มันหลอกยังไงต่อ มาดูกันนะครับ ข้อมูลจากกองปราบปราม ซึ่งหลังจากที่ท่านพิมพ์คำว่า ยินดีด้วยเด้อ ลงในโพสต์ ใต้โพสต์ ก็จะมีคนแปลกหน้า ทักเข้ามาหาท่านในทันที เพื่อแจกเงินตามคำเชิญชวน โดยแลกกับการทำตามกติกากันง่ายๆ เพื่อแลกรับเงินจำนวน ห้าพัน บาท ซึ่งกติกาที่ว่านั้นก็คือ การที่ท่านจะต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมสำหรับการเปิดบัญชี จะเป็นเงินจำนวนหลักร้อย พร้อมกับให้ท่านทำการส่งภาพบัญชีธนาคาร พร้อมภาพบัตรประจำตัวประชาชนมาให้ และหลังจากที่ทำการอนุมัติแล้ว จะโอนเงินบัญชี ที่เหยื่อส่งมาให้ทันที ดูแล้วเป็นกติกาที่ง่ายมากเลยนะครับ และหลังจากนั้น จากที่เหยื่อหลงเชื่อทำการโอนเงิน พร้อมกับส่งภาพบัญชีธนาคาร และภาพบัตรประจำตัวประชาชน ไปให้มิจฉาชีพแล้ว ทีนี้ล่ะครับ ก็เราเองจะเป็นฝ่ายที่ลำบากใจ คอยทวงถามอยู่ตลอดเวลา ว่าเงินเข้าบัญชีตอนไหน เงินเข้าบัญชีหรือยัง มิจฉาชีพเหล่านั้น ก็จะเอาเอกสารของเราไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือไม่ แต่ก็สายไปแล้ว ตอนนี้มิจฉาชีพได้ทั้งเงินและเอกสารส่วนตัวของท่านไปแล้วนะครับ หากไม่เชื่อว่ามุกนี้หลอกคนได้เยอะจริงๆ ให้ดูโพสต์ที่เป็นข้อความตัวอย่างตามภาพกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แชร์เถอะนะครับ ก่อนเพื่อนเราจะโดนหลอกเอา ขอบคุณจากข้อมูลของกองปราบปรามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม